มาคุยกันว่าเอ้ยเราจะเอาท่าไหนมาใช้บ้าง
More comfortable ครับเพราะว่า
มี เจ ซี เข้ามาเราก็ทุกอย่างมันก็เริ่มเป็นระบบมากขึ้น
เพราะว่าพี่เจสซี่เก่ง
ตอนนี้ท่าเต้นที่อยู่ใน อี พี นี้มันยังไม่ได้สมบูรณ์แบบครับแล้วก็มันยังไม่จบเลย
จะทำให้ทุกคนเนี่ยแบบว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
สวัสดีครับ
อ๋อใช่ mission ครับ
เปิดอะไรน้อย
mission
คนสุดโอ้คนสุดท้าย
Leader
ปึ๊บ
ไม่ต้อง
นี่นี่เอาเสียงแบบในชีวิตอันนี้
ขอให้พวกคุณโชคดีและอารมณ์ดีครับ
สู้ครับ
สู้ครับ
ง่ายหน่อยวิชานี้ง่ายนะสำหรับพี่เจเข้ามือ
ก็ สู้ๆนะครับทุกคน
Leader ที่หก
โอ้ผมให้ leader ครับผมให้ leader ครับ
오늘은 어, 거기 적힌 대로 Recording 할 거예요. 스튜디오에서.
คือวันนี้เราก็จะมา recording ที่สตูดิโอกันนะคะ
그거 번역하시는 분이 이제 태국어로 가사를 번역을 했는데 저는 태국어를 잘 모르니까 그게 사실 이게 각 나라의 언어마다 이게 뭐 액센트나 이런 것들 다 있잖아요. 그래서 제가
จะมีคนที่แปลจากเกาหลีเป็นภาษาไทยให้แล้วแต่ว่าเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าภาษาไท อ่ะมันจะแบบออกมาเป็นยังไงเพราะเขาก็ฟังภาษาไทยไม่ออกแล้วแต่ละประเทศอะค่ะก็มีสำเนียงเพลงที่ต่างกัน
어색한지 안 어색한지 저는 잘 몰라요.
เขาก็เลยไม่รู้ว่ามันแปลกหรือไม่แปลก
그래서
เพลงที่ออกมา
제, 제 생각에는 분명히 어색한 게 있을 거예요. 그래서 네, 해주세요.
ก็คือเขาคิดว่ายังไงมันต้องมีจุดที่แปลกอยู่แล้วเนาะ
어, 그래서 녹음을 하면서 좀 어색한 부분들은 어, 수정을 해가면서 할 거예요.
วันนี้ก็เลยอยากจะมาลองอัดดูแล้วก็ส่วนไหนที่มันแปลกอะค่ะก็คือก็จะแก้ไปด้วยเลย
จริงๆเพลงนี้เป็นเพลงที่ความหมายปลายเปิดมากเพราะคุณจูวานเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องการที่จะให้มันเจาะจงเป็นสิ่งใดสิ่งเดียวเนี่ยเป็นแบบอาจจะเกี่ยวกับความรักก็ได้หรือความฝันก็ได้แล้วแต่คนจะเอาไปแปลครับ
เป็นเหมือนการให้กำลังใจครับ เหมือนกำลังหมดหมดหวังกับอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยฟังเพลงนี้ก็อาจจะให้ลุกขึ้นสู้
그리고 그러니까 이런 어, 이런 장르의 곡을 녹음을 아마 안 해봤을 건데, 그러니까 제가 저번에도 얘기했지만 오, 오버를 해서 불러야 돼요. 오버를 해서 제가 부끄러울 정도로, 창피할 정도로.
คืออาจจะไม่เคยอัดเสียงในเพลงที่เป็นช่องนี้กันเนาะเหมือนเขาเคยเขาก็เลยบอกว่าการที่จะอัดเสียงเพลงช่องนี้มันก็ต้องร้องให้มันโอเวอร์แบบร้องให้รู้สึกแบบดูรู้สึกรู้สึกเขินอายไปเลย
제 경험상으로도 제, 제가 이제 directing을 보면은 이제 지금 한국의 뭐 Idol들 제가 누구라고 딱 얘기는 못하지만 어, 이렇게 directing 볼 때 되게 부끄러워해요. 안에서는. 그러니까 recording room 안에서는.
คือจากประสบการณ์ของเขาอะค่ะเขาก็เคยเขาก็เห็นมาเยอะแล้วแหละว่าแบบเวลา Idol อัดเพลงช่องช่องประมาณเนี้ยก็คือแบบใส่เต็มใส่เต็มเออแบบว่าเขินอายกันไปเลย
그 정도로 정말 좀 조금 오버를 해서 불러야, 그러니까 어, 실질적으로 엄청 많이 오버를 해야, 엄청 오버를 해야 이게 다른 사람이 듣기에는 아 그냥 약간 조금 과하게 불렀구나 정도로 느끼게 되거든요.
ก็คือแบบต้องร้องให้โอเวอร์เพราะว่าเวลาเราฟังเวลาคนอื่นฟังออกมาค่ะมันก็จะแบบเห็นเขาพอดี
발라드나 이렇게 잔잔한 노래보다 이런 댄스곡이 더 어려워요, 녹음할 때.
เขาก็เลยมองว่าเพลงที่มันมี dance นะคะมันจะเพลงที่แบบอารมณ์ dance dance หน่อยจังหวะ dance dance มันก็เลยยากกว่าการที่อัดเพลงในแนว ballad
두 마디 하고 시작하는 거예요. Song
สองบาร์จะเป็นสองบาร์แรกอะสองเขาเรียกอะไรสองห้องสองบาร์
ได้ครับพี่อาร์สองบาร์โอเคครับผมไปนะครับ
ครับ
One two three four one two three four and
เขาบอก
It's more time Let's get it คำที่คุณเคย speak in shit ผมเองนั้นแค่ไม่สนใจ every time ที่เธอบอกมาผม like ให้เธอกลับไป alright ในใจมีอะไรผมไม่เคยบอก
บอกได้เลยว่า อี พี นี้หินมากครับ ขนาดคุณจูวานยังเครียดเลย ไม่ก็ไม่ต้องถามว่าพวกเราจะเครียดไหม
โอเคแล้วแต่ว่าสองบาร์ถัดไปอ่ะยังไม่โอเคก็เลยจะอัดสองบาร์ต่อไป
ได้ได้ครับ
โอเคครับเริ่มตรงที่เดิมนะครับ
ครับ
คำที่คุณเคย speak in shit ผมเองนั้นแค่ไม่สนใจ every time ที่เธอบอกมาการกระทำตอนนั้นมันพาบอกเลยอยากให้เธอบอก
이렇게 차라리 이렇게 하라고.
เขาบอกแบบนี้อะค่ะโอเคกว่าแบบแบบก่อนหน้านี้สองรอบนะคะเพราะว่ามันจะช้าลง
약간 뒤로 미는 느낌.
รู้สึกว่ายากกว่าที่คิดไว้มากๆเลยแล้วก็ ก็ตั้งใจอยากจะมาทำให้มันดีนั่นแหละแต่ว่าทั้งด้วยเรื่องเพลงเองอะไรประสบการณ์เองอะไรเงี้ยแล้วก็มาได้มาเข้าอ้างห้องห้องอัดครั้งแรกด้วยมันก็เลยกดดัน
ไม่ช้าเหรอใช่ช้าช้า
ช่วงเวลาผ่านไปจะจำทำไม
เร่งแค่แบบมันแค่ปึ๊บขึ้นมานิดนึงตรงคำว่าจะจำทำไมโอเค
ช่วงเวลาผ่านไป แต่ก็เหมือน ว่าได้พบกับแสงสว่างช่วงเวลาผ่านจะจำทำไมก็เป็นเรื่องเดิมเอาเอาใหม่อีกครั้งครับ คิดว่าแบบนี้วันนี้ก็ยังแบบทำออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แต่ก็เหมือน ว่าได้พบกับแสงสว่างช่วงเวลาผ่านไป จะจำทำไมก็เป็นเรื่องเดิมจะจำทำไมก็เป็นเรื่องเดิมเรื่องเดิมจะจำทำไมก็เป็นเรื่องเดิม
โลกใบนี้ ฉันไม่รู้อะไรเลย
เธอร้องเต็มเสียง
มันไม่ได้ยินหรอ
ใช่ มันเบาใช่มันเบา
พี่เจมส์นะครับ leader อี พี นี้รู้สึกว่าพี่เจมส์ทำได้ดีนะครับดีมากๆด้วยเพราะว่ามันเป็น อี พี ที่ยากเหมือนกันนะ
ทวนให้แล้วก็ยูว่าลองไปด้วยแต่เขาจะอัดหลังจากที่ Alright เป็นต้นไป
เหมือนพี่เจมส์ก็ต้องแบบคอยมาให้กำลังใจทุกคนแล้วก็แบบว่าแนะนำเกี่ยวกับเรื่องเนื้อร้องอะไรเงี้ยครับ
อยู่อาจจะต้องใกล้แต่ต้องเอาเสียงออกมาอีกมันต่ำมันคุมยากเมื่อกี้เออมันก็คุมยากแต่ โลกโลกใบนี้เอามาก่อนเนี่ยถ้าต่ำเดี๋ยวบอกเองคือร้องออกมาก่อน ก็
เสร็จแล้วเหรอ ขึ้นนะเซอร์ จบจบค่ะออกมาได้ค่ะ
นี่นี่รู้นะว่าเออพี่เจมส์ก็ไม่ได้อยู่กับตรงนี้มาก่อนเลยพี่เจมส์ก็ไม่ได้แบบว่ารู้เรื่องแบบทฤษฎีเพลงอะไรพวกนี้แต่ว่าพี่เจมส์มีความเป็นผู้นำที่ เขาฉลาดแล้วก็เรียนรู้ไวสามารถแบบว่าไปกับมันได้ไว
โลกใบนี้
พังคือ
เธอเกลียดฉัน
아니요, 지, 방금 진, 진상이, 진상이에요.
เมื่อกี้มันเป็นคีย์สูงใช่ไหมหรือว่าคีย์ปกตินะเมื่อกี้ เมื่อกี้สูงเลยพังคือคาทรงเลย
이게 가성이
ปรบมือครับเก่งมาก
พี่เป็นคนที่ดีมากแล้วก็เป็น leader ที่เป็น caring แล้วก็ warm hearted
표현 못해 어두웠던 그때 말로 표현 못해 어두웠던 그때
그러니까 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 너 지금 불렀던 거 다 다른 거 알지? 그러니까 리듬이 그러니까 알고 있어? 모르 모르
알고 있어요. 말로 표현 못해 어두웠던 그때 다시 난 돌아가 난 절대 괴로웠던 그때 귀
너 지금 다 이거 한번 들어볼게.
ตายตาหลับแล้วเพราะว่า เกิดมาฟังแต่เพลงคนอื่นเขายังไม่เคยได้ฟังเพลงตัวเองสักทีเลยครับ แล้วก็รู้สึกว่าดีใจแล้วที่ต่อไปนี้ทุกคนจะได้ฟังเพลงเราบ้างแล้วเย้
ที่รอมานานนานแม้ในตอนนี้ ฉันคงคิดถึง
หรือว่าจะต่ำไปเลยครับเพราะว่ามันเปิดอะหรือว่าไง คนแรกเลยใช่ไหมครับที่จะส่งให้ ก็ต้องเป็นคนที่ support ผมมาตลอดครับก็คือแม่ครับ ใช่แม่ support ผมทุกอย่างก็ต้องได้ฟังคนแรกเลยครับถ้าแม่มาดูใน อี พี นี้นะครับก็จะบอกแม่ว่าเอ่อ คือผมก็ทำดีที่สุดแล้วก็อยากให้แม่ภูมิใจในตัวของ Khupt มากๆครับแล้วก็ แม่เป็นเอ่อแรงบันดาลใจให้ผมแบบว่าสู้ต่อในวันที่มันแย่ครับ ขอบคุณแม่มากๆครับ
แม้แต่ตอนนี้ฉันยังคงคิดถึง
ก็อยากให้ทุกคนนะครับติดตามไม่ว่าจะเป็นเพลงที่กำลังจะเปิดตัวของ FLEX นะครับ
ยังไงก็อย่าลืมนะครับเพราะพวกเราก็คือตั้งใจกันมากๆจริงๆ
FLEX เนี่ยก็ใกล้จะมีผลงานออกมาแล้วยังไงก็
ขอช่วย like แล้วก็ ช่วยแชร์ด้วยนะครับ
ขอบคุณที่ เดินมาถึงตรงนี้ด้วยกันนะครับผมอันนี้ไม่ใช่ก้าวสุดท้ายนะนี่เป็นก้าวแรกของเราที่จะได้มีผลงานเป็นของตัวเองสักทีนะครับ
ก็อยากจะบอกทุกคนวันนี้ก็แบบเป็น อี พี สุดท้ายแล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่ทุกคนพยายามกันมาอะไรเงี้ยยังไงแล้วมันต้อง ไม่มันมันไม่เสียเปล่าแน่ๆมันได้ประโยชน์มาอยู่ที่ว่าเออใครก็จะเก็บเกี่ยวอะไรตรงไหนเข้ามาอืมแต่ก็สุดท้ายแล้วเราก็เป็นเฟกของคนแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จในในเฟกนี้ไปด้วยกันครับ